สวัสดีครับพวกจองโรงเรียนนะครับทีมรางวัลขององค์หญิงนะครับผม นี่ขึ้นโครงมาได้แล้วนะครับผม
เอา
ก็แย่จะได้ครับผมเอาไว้แบบ เพื่อโตไปเลย นี่ครับให้ปูสองคนก็ทำ ที่จริงซื้อสำเร็จรูปก็ได้นะครับแต่นี่เขาเรียกกระจายรายได้สู่ชุมชน ให้นายช่างใหญ่จัดการ
สู่ชุมชนจะรายได้ให้ปู่กับลุงขุนช้างมีรายได้
ใช่ มีรายได้กระจายสู่ชุมชน
ของเราแกไม่มีแกอยู่ทุ่งนาแกไม่มีรายได้ไม่มีงานทำเลย
อืม
แกก็อยู่ตามภาษา
อืม
อยู่ตามภาษา จริงซื้อก็ได้แต่ว่าอย่าให้
สุดเลยอ่ะ ไม่ตอบกับผู้ใส่ไว้ไปที
เผื่อได้ไปบิดลงต่ำ หรือบิดขึ้นสูงครับ <laughs> กระจายสู่ชุมชนกัน
ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่
ความสุขเล็กๆน้อย
โอ้ยพี่นาไปฟัง
ๆ มีงานขาวดำเลย
ที่จะพูด
เขาเรียกว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนครับผม นี่กับเย้ยนะครับผม เอาแบบมีร่างกายนะครับเปิดหน้าแห้งประตูด้วยครับผมประตูก็จะเปิดได้
กลายไปกับไปหาใหม่คือเก่าแล้วมันแข็งแรง ไม่แบบนี้ก็ได้
แบบไหนอ่ะมัน
เห็ดบักลง เอาใหม่อันนี้
ก็ไม่อันนี้ใส่
ไม่อันนี้มันลงบ่ได้ดอกมันเสียทับทับหักทับลงเคยเมื่อยหลายเทื่อ
อะไรอะน้องอะไรตัวขาวเหรออย่าไปยุ่ง
ดูหักเลย
ไม่เอา เสียงดัง นี่อย่าเสียงดัง ไปเล่นน้ำมาแล้วกับตัวตำตาจะแห้งครับ
นี่ตอกกับกู้ลง
นี่ เงือกสาวดีๆเอาไว้ได้เจมน้องนะ ปีนี้นะ ได้เหรียญทองเลย
ถาม
นะ ส่งประกวดจากน้องครูครับผมนักว่ายน้ำ นี่พอดีเขาเห็นในตัวข้าวครับผมนะ เขาเห็นในตัวข้าวครับผม อารมณ์เสียดีๆว่ะ อารมณ์เสียน้อง
มันสั่นแล้วไหนยาว
ใส่อารมณ์ใจกัน
มันหยังดอกคันมันเพ่มันจะมาโทษข่อยกับเจ้า บ่ได้ใส่บ่ได้เพราะสองอาทิตย์มันเพ่ม่าน
อืม อืม
เขาถ่ายรูปซุมื้อเอฟ
เป็นหยังเขาจะพี่
ซีเลย บ่ได้เฮ็ดเอาเอาแต่เฮ็ดเอาแล้วเอาเงินเขา
ที่เขาไว้
ต้องถ่ายรูปตุ้มมือเลยเสียชื่อเสียงเหรอ
ไปเด้ ต้องที่มันรอบคอบเด้
เสียชื่อแล้วนี่ทั่วโลกได้นี่
เสียชื่อเสียง
เออ
ก็ถ่ายรูปตุ้มมือนะอย่าลืมนะ
ต้องมีคนรับผิดชอบเด้
<laughs>
โอเคก็หูตัวเลี้ยวมันส่งมัน
เดี๋ยวเขาจะว่าฝีมือไผเนี่ย
ที่ยึดที่ขำเนี่ยสิเนาะ ผู้นิ้วเครื่องที่ไป
เดี๋ยวจะดับเหมือนใครนะ ป่าอด <laughs>
เออป้าอ่อนงานบ่ผ่าน
ป่าอด ไปแล้วป่าอด
ทานแล้วไปที่ น่ะก็ดีอ่ะตีเขาตียึดเลยตัวนึง
งามงามกับป้มงาม นี่
มันจะดีเดี๋ยวเขาใหม่ เขาบอกให้อยู่ เขาใส่
บ่ให้ก็หามาเฮ็ดจังไดเนาะคันใจสิเฮ็ด
หมายนี้นะครับหมายนี้ก็ได้รับความสมณคุณนะครับเมตตาจาก
บอก
โอ้
อ่าหัวหน้าจังบิวนะครับผมนะแกบอกว่าเอาเลย
รับเมา
ทำบ้านให้น้องผู้รับเหมานะครับผมนะ แกว่าเอาใจได้เลย เอาเลยเอาเลยทำบ้านให้น้องมาครับวันนั้นลุงเดียบอกแกเนาะ แกก็ว่าเอาเลยเอาเลย เครื่องมือได้ใจได้เลย รวมด้วยช่วยกันครับผม ตอนน้องบุญรอด
รอดผมพี่เนาะ
ครับ
รอดบุญ
โอ้มันจมน้ำไปแล้วเลย จมน้ำแล้วก็พวกนี้ปั๊มหัวใจกัน
หัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะ
หัวใจเต้นไปแล้วนะ
มัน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 เป็นหยังเสดอตรงหนัง
มันมัน
มันหมดแรงอะครับผมเดินเดินมาแล้วมันหมดแรงอะ
มันเต้ตก
มันหยังมันหลัง
อืมเซตกน้ำไปเลย
มันป่วยอยู่แล้ว
มัน
เขาบอกว่ามันป่วย
ใช่ น้องมันป่วยอยู่แล้ว แต่ก็มันเดินมาก็ความช่วยเหลือนะ
หมาป่วย
ครับ
เอามาตี แต่มันหาขาลงหาหรอกเขาไม่เขาดีกว่าไม่อันนี้ ไม่เขาราคาเป็นหลัก
เอสิแพงแต่
โอ้ครับ
เป็นล้าน
<laughs> เป็นล้านเลยนี่
โอ้
เขาเขาเขามาเห็ดเหรอ
นี่ นี่ครับขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ป้านางบอกว่าทำ
ราคาเป็นหลัก
หน้าต่างสองอ่ะ ประตูเข้าหนึ่ง
ราคาเป็นหลัก
ว้า
ราคาแค่ แปดหมื่นแปดหมื่นแปดว่าหมื่น
อยากจะมีบันไดด้วย
ไม่เอาบันได
บันไดไม่ไม่เอาแล้วเอาเลย
ไม่เอาบันไดหรอกไม่ต้องเอาบันได
อ๋อ
เดี๋ยวก็โต
ใช่
ก็โดดได้เอง
อืมปูกระเบื้องได้ไหม
มา
เอาไม่ปูนะตีฝ้า
ปูปีกาเลย
ตีฝ้าน้ำอากาศร้อนๆ
ปูปีกาก็ได้ ที่ที่แต่มันหัก
<laughs>
ที่ของมันแอบ
นี่ปานางสร้างสร้างไงลัง
แอบ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ
ใหญ่โตเลยครับน้องบุญรอด
ไม่อัดเลยเนาะ
ยกได้ ยกไปตั้งตรงไหนก็ได้
ใช่ต้องเอาแบบยกได้เนี่ย
เคลื่อนย้ายได้
เอาแต่มาใส่ตัวนี้เหรอ
เออ
ใส่ตัวกลาง
ใส่ไหน
อีกใส่สองโซ่
ว่าทำใหม่ฮะ
สองโซ่กับที่เขา สองโซ่กับแรงเขา
นี่ นะครับที่มารถตู้ได้นะครับน้องอุ้งอิงได้นะครับก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับห้าเก้าห้าปลานะครับผม เตรียมตัว คืนนี้นะครับห้วยตับตันนะครับตำบล อะไรนะเส้นชัยอะไรนะครับประมาณนี้แหละ
คนก็สามารถกินเขา
อืม
ละสามเดือน
นี่ครับ ไม่ไกลครับผมไม่ไกลเท่าไรครับออก
ของละสามเวลาเพราะว่ามัน
ช้าสักนิดก็ไม่เป็นไรนะครับผมห้วยตักตันห้วยทับทัน ก็เลยอุทุมพรไหมครับ
แกงกลางก่อน
แรงสามสองเนี่ย ใส่อีกตัวหนึ่งก็แม่น
เอาใส่อีกสองโต้ก็แล้ว
แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ก็ใส่กลางก่อนก็เอาหาตู้
โอ้ยมันหลายโพด เออในนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งก็พอ
เอา
เอา
นี่
ต่อก่อน
คือว่ามันสีแห้ง
ดีกว่าบานแบบ
มันคนละอย่างกัน
คนละแนว อันนี้เป็นบานเนาะ
เธอต้องดูด้วยนี่ไม้โอ้โหราคาเป็นล้าน
อืม
<laughs>
ซื้อหรอวะ
ไม่ใช่หมดอีก
แล้ว
ที่นั่นก่อนที่นั่นก่อนนั้นดึงเอา
นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวให้ปานางอัปเดตนะครับผมนี่ลงเดียวอัปเดตของโครงสร้างขึ้นหลังคาขึ้นเลยนะครับขึ้นไปขึ้นจันทันเนอะ รุ่นนี้ไม่มีอกไก่นะครับผม ไม่มีเนาะรุ่นนี้ เพิ่มมาเงินอย่างเดียว
ใส่เข้าเพิ่มมาเงี้ย
อันนี้มัน
ครับ
โมเดิร์น
โมเดิร์นอันนี้โมเดิร์น <laughs> อย่า ปานางจัดโมเดิร์นให้ครับผมน้องบุญรอด
โอ้ดุนนาย
อ่าเอาแบบ แบบไม่ไฮเทคครับผมโมเดิร์น
โมเดิร์นเดี๋ยวว่างๆค่อยไปซื้อสีมาทาด้านนอก
เอาเป็นสีเขียวสีฟ้าสีอะไร
อันดับแรกต้องลงไอ้นี่ก่อน กันมอดน้ำยาไม่กี่บาทละขวด กันมอดเสร็จก็สี ทากันมอดก่อน
บ้านลูก โด
เอาขึ้นมา
บ้านลูกเอง
บ้านลูกชายนะเด้อ
ทำไมแล้วมาเห็นรู้สึก
อ่ะก็เจ้าตัวเป็นเขาว่า เจ้าเป็นคน
บ่
เจ้าใหม่อันนี้
บ่ก็เขาว่าบ่เป็นหยังเอาเห็ดตัว
อืม
ไอ้ยังบอกว่าเรา คนสตอกภาษา
โอ้โหบ่แห้งเลย
แล้วว่าเราให้เฮ็ดก็เฮ็ด
หลังคา
บอกเป็นหยังครับเจนางรับผิดชอบ
มุ่ง
ใช้ไปโลด
แล้วหยังเฮ็ดมุ่งแป้นบ่
แบบนั้น
แป้นอัดบ่ เอาใส่ข้างนอกเลยสิหา
เดี๋ยวหน้าฝน หน้าฝนไว้เอา
อ่ากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้กดคำโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ครับผม นี่ทุกคนก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับกินข้าวกินปลานะครับผมอาบน้ำอาบตาได้กันเรียบร้อยแล้ว อ่าครับผม ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมคนที่อยู่ไกลๆนะครับป่วยตับตันเกินนี้สนุกอีกแล้วครับน้ององค์อิงและเจ้าน้อยเป็ดบานแพงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเอาเลยออกมาใส่นี่ ได้พอดีละลงโตพอดี
เรือมันบ่ถึงเนาะ
มันเอาต้นไม้มาที่ลงเลย
ถึงอยู่แล้ว
มัน
ตัวอยู่หรอบ่ได้สิ